สวัสดีครับ สวัสดีทางเลิกงานครับ ตอนแลงๆ สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่า มื้อนี้เข้าป่าครับ หลังเลิกงานเลาะมาหาเบิ่งผักหวานครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุ้นไปชมนำกันเนาะครับ ว่ามันสิหมานบ่ มาสองคนคือเก่าครับ กับแม่บ้าน เดี๋ยวไปลุ้นไปชมนำกันครับผม ไฟไหม้ไปหมาดๆ ครับ จะมีผักหวานให้เฮาเก็บบ่นี่ โอ้ ใหม่คักใหม่แน่ ต้นสูงๆ ใหญ่ๆ ครับ หาสิพอได้เก็บอยู่มั้ง แต่กกน้อยๆ ติ มันสิตายพี่น้อง ผักหวานต้นแรกของเฮาครับ บ่มียอดซ้ำ เข้าไปเบิ่งไกลๆ เบิ่งดู โอ้ เขาเก็บไปก่อนแล้วพี่น้อง มีแต่ฮอยเขาเก็บครับ โอ้ เสียดาย นี่ครับต้นผักหวาน มีแต่ฮอยเขาเก็บครับ นี่ครับ เขาเพิ่งเด็ดไป 3-4 มื้อนี่ เสียดายครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกกใหม่กันต่อครับ บรรยากาศเทิงเขาครับพี่น้อง ใบไม้เขียวชอุ่มครับผม สดชื่นครับ พู้นครับแม่บ้านย่างนำก้น ขึ้นเขามาเรื่อยๆ แล้วครับ อีกต้นหนึ่งครับ ต้นที่สอง ต้นที่สองแก่แล้ว ยอดพอได้เก็บอยู่ครับ แต่ยอดทรงสิแก่แล้วครับพี่น้อง ฝนบ่ตกหลาย นี่ครับผม เดี๋ยวไปเก็บกันเลยครับ ยอดมันทรงสิแก่แล้วครับพี่น้อง แต่ก็เอาได้อยู่ครับ มันยังอ่อนแน่อยู่ นี่ครับผม ปงมากะเริ่มสิแก่แล้ว ยอดพอเก็บได้อยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บก่อนครับ มันสิมืดสิค่ำ ได้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้อง สะสมเล็มๆ กันไปครับ ไปลุ้นกกใหม่กันต่อครับพี่น้อง ฮะ เดี๋ยวสิย่างขึ้นไปหั้นละ ย่างชมป่าไปนำกันเรื่อยๆ ครับผม อึ๊บ แต่ต้นน้อยมันสิถูกทำลายแล้ววะ ต้นน้อยก็ได้ ไฟคือสิไหม้เบิดเนาะ ต้นสุดท้าย ท้ายสุดครับผม เบิ่งว่าสิมีบ่ บ่มีครับ สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับพี่น้อง กำลังแตกอ่อนๆ อยู่นี่ เห็นบ่พี่น้อง เขามาเก็บหว่าง 2-3 มื้อนี่ละ แต่ว่ามันกำลังแตกอ่อนๆ อยู่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ โอ้ กำลังแตกน้อยๆ หนึ่งพี่น้อง เก็บบ่ได้แล้วครับ นี่ครับ เพิ่นกำลังแตกอ่อนๆ หนึ่ง หลายขนาด พู้น ทางพู้นก็กำลังแตก หลายอยู่ครับ แต่มันกำลังแตก เอาบ่ได้ดอก ยอดน้อยโพด ต้นสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับพี่น้อง บาดนี้ก็สิพากันลงเมือแล้วครับ ไปเมือบาดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมครับ กดติดตามให้ผมนำคันคาย ชาแนล และทีมงาน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับผม